มา อ่ามองกล้องนะจ๊ะแม่จ๋าเราถ่ายไม่ครบทุกคนนะ โอเคขอบพระคุณคุณแม่ครับ อืม นะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาพี่เขาหน่อยคนไหนจ๊ะ แม่มาแม่มากล้องไหนกล้องไหนแม่ กล้องไหน ของใครครับอ่ะอ่ะนิดนึงนะครับนิดนึงนะแท็กทีมเลยนะ โอเคครับมา โอเค เพราะว่าเหลืออีกหนึ่งเพลงจ้ะแม่ โอเคครับมา ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่มา ตัดผมใหม่เลย เอาระวังแม่ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ อ่าโบบอกว่าแม่ระวังนะคะอะไรหายากโบพูดงี้ไม่ไม่น่าเอ็นดูละ ขอบคุณครับเอาไปสิ ขอบคุณครับ โอเคครับอ่า ให้ค่าขนมสองคนนี้ได้นะ แม่อย่ามือสั่นนะแม่นะแม่แม่ใจเย็นแม่นะ โอเคใจเย็นนะแม่นะขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณมือสั่นได้ครับ จ้าจ้าจ้า บ่ายโมงเลยเหรอแม่ดูที่เนี่ยผมยังเซ็ตทรงเดิมอยู่ยังสวยอยู่ อืม ทรงลู่ลมมากครับแม่ สวยงามครับละคร on air เมื่อไหร่ยังถ่ายไม่จบเลยจ้ะแม่จ๋า จ้าจ้า โอเคสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณทำเองเหรอขอบคุณครับนี่ เอาไว้นั่งเล่นเนาะได้เลยตัวละใส่ดิ อ่า อ่าไปแม่มา ไปถ่ายให้หน่อย ล้มล้มร่วง ร่วงร่วง ดีนะอุทานเพราะเมื่อกี้ อ่ามีคนพูดว่าอะไรหายากนะครับนะก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะเหมือนแม่อ้อยที่ไปถลายที่ภูทับเบิก อ่ะโบ ถือดีนะถือดีนะ สุดคลองบางกอกน้อยโอ้โหเป็นคนแรกที่เดินของของเพลงได้ครับสุดคลองบางกอกน้อย ดอยยศพระรอด้วยเหรอครับนะถ้าผมไม่ลืมผมจะร้องให้นะ แต่ส่วนมากผมจะลืมครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องฉันไม่ใช่กล้องฉันมามา
ได้ใครบอกมาเลยมาใครมา มานี่มานี่มาหาหนูมามาตรงนี้เลยมา มาหาน้องเร็ว มาสิมามาสิพี่มา มาสิเชื่อหนูมาสิ อะไรมาให้น้องมาเลยมา น้องเดินวนวนมามาเลยค่ะมาเถอะมาสิ ไม่มีใครกั้นออกมาเลยมาแม่ มาแม่เร็ว อะไรมาทางนี้เลยแม่ไม่ต้องกลัวไม่กั้นมาเลยมา แหวกทางมาเลยแม่มา แม่มาเลยน้องไม่นี่หรอกมาเลยมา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  เสื้ออะไรตกค้างมาเลยนะแม่นะน้องเดินย้อนมา
ฮัลโหลหนึ่งสองโอเคครับผ่านลำโพงมาแล้วไม่หอนละ มาแม่มาแหม เลือกมือไปด้วย อ่าแม่มาครับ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 ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ตัวได้นะแม่
จะติดตามนะครับขอบคุณครับ
น้องได้นะนี่แม่ใครเอาบ้าง สองร้อยได้สองร้อยได้แม่จ๋าเอาไหม
โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแม่เดี๋ยวจะวนกลับไป อะไรนะครับ ได้เงาโศกสักท่อนได้ครับขอจับมือเดียวขอบคุณครับ อ่า
แม่มายืนต่อเสื้อแดง
อ่า ระวังคุณยายนิดนึงครับคุณยายอยู่ตรงนี้ ระวังคุณยายนิดนึงนะ ขอบคุณครับเช่นกันนะครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงนะ ขอบคุณครับ อ่ามองกล้องจ้ะ เห็นไหมน่ารักนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนครับ นะ เก็บไว้ดีนะใช้ด้วยขอบคุณครับได้ไหมได้เลยแม่ สักครู่นะแม่ ขอบคุณครับแม่ โอเคครับผมครับ มา อ่า จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ เอาออกสักหน่อยก็ได้ เริ่มเริ่มไม่เดินแล้ว สักครู่นะครับสักครู่นะครับแม่ เอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้ โอเคครับมาขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ไม่ครบทุกคนแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวมีถ่ายรูปรวมเนาะ นะมีถ่ายรูปรวมจากบนเวทีนะครับอ่ะไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวให้พี่โบถือครับอ่ะพี่โบ ขอบคุณกุ๊ก เอเอต่อต่อ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าอ่ะตุ๊กตา ครับของเพิ่งมาได้ครับ โอเค โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ เอฟ ซี โอ้โหซื้อก็อดซิลล่ามาให้ด้วย ขอบคุณนะครับ ประมาณเห็น ถึงคุณแม่เสื้อฟ้าแล้วกันเนาะตรงนี้นะ ครับนิดนิดหน่อยหน่อยกันนะเพราะว่าล่วงเลยเวลามามากพอสมควรแล้วขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณนะครับ เอามานี่มาถือ ขอบคุณครับ ระวังล้มกันนะครับสำคัญตรงนี้ขอบคุณครับแม่ กล้องใครกล้องใคร โอเคนะโอเค ครับไม่ครบทุกคนนะจ๊ะนะไม่โกรธไม่งอนกันเด้อถึงคุณแม่เสื้อฟ้าที่จะโง่หัวออกมาตรงนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับแม่ ได้ครับจับมือได้ครับ จับสูงๆไว้ดีครับ ได้ครับ จะมีคนมาตีก้นผมด้วยนะครับเมื่อกี้อ่ะ นะ โอเคเนาะครบครบถ้วนไม่ครบถ้วนหรอกครับ เอาเท่าที่ไหว ขอบคุณครับ ฮะ ตรงนู้นเลยเหรอ อ่าเซลฟี่คุณแม่รบกวนเซลฟี่มือหนูไปโดเรมอนแล้วตอนนี้กดอะไรไม่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเดินเลาะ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 เดินปึ๊บไปแล้วกลับ แค่นี้ไงเดินแล้วกลับมานี่ ป่ะแค่นี้ปึ๊บแค่นี้อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนั้นประมาณโน้นขอบคุณครับอีกนิดนึงหนูจะออกจากห้างแล้วแม่นะขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ จ้าจ้าครบแล้วเนาะครบถ้วนครบวงจรนะ โอเคเดินกลับ ฮะ จะวิ่งแล้วนะแม่จะวิ่งแล้วนะ จะวิ่งแล้วนะเอามามามา ผู้โชคดีครับจ้าจ้าแม่ โอ้คุณแม่ใช้ฟิลเตอร์หมอกหรือเปล่า ขอบคุณครับในร้านด้วยเหรอครับโอ้ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับทานให้อร่อยนะ ดีเลยพี่ดีเลยอ่ะมาวิ่งแล้ว อ่ะไม่เคยถ่ายมาเดี๋ยวจะร้องไห้ ได้ครับได้ครับ ที่วิ่งนี่ไม่อยากได้หนีใครนะครับอ่ะ กำลังหนีเวลาอยู่